ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยครับผม จะได้แบบหอมๆ นะครับผม น้ำกำลังเดือดครับผม ทีนี้เรามาเอาไก่ลงครับผม เราจะใส่ไม่เยอะนะครับผม น้ำเดือดแล้ว ซื้อไก่มาเป็นร้อยครับผม นี่ พวงไก่ นี่ เอาลงเลยครับผม พวงไก่ลงเบาๆ พอครับผม เอาต้มแค่นี้ ที่เหลือเอาใส่ตู้เย็นไว้ครับผม เราจะต้มปอกหอมก่อน ต้มใส่ใบมะขามอ่อน ตำพริกก่อนนะครับผม ตำพริกไปด้วยนะครับผม อาจจะไม่ได้ขยับไปขมานะครับผม เราถ่ายคนเดียวเนาะ ตำพริกแล้ว นี่ลงเลยครับผม ล้างสากเลย เอาแบบบ้านๆ นะ มีอะไรติชมได้ครับผม ทำแบบง่ายๆ นะครับผม ต้มไก่ นี่ครับผม ล้างครกเลย นี่พริกลงไปเลยครับผม เอาแบบเผ็ดๆ หน่อย ล้างครกครับผม ล้างครกเสร็จแล้วเราก็จะใส่ผงนัว แล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสนะครับผม 1 ช้อนพอ ใส่น้ำปลาลงไป ทีนี้เราก็จะมาหั่นต้นหอมใส่นะครับผม เราจะใส่ใบมะขามลงไปเลย นี่ ใส่ใบมะขามลงไป พอดีรสชาติแบบอร่อยครับผม ใส่ไม่เยอะ ใส่พอดี มาหั่นหัวหอมลงไปครับผม ลงไป ต้มยำของเรา อร่อยครับผม แล้วก็หั่นต้นหอมผักชีลงไปครับผม นี่ ไปล้างก่อนครับผม ใส่ต้นหอมผักชีลงไป รอบนี้นะครับผม เป็นเสร็จสิ้นครับผม ต้มไก่เรา ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อน ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมบ่าวคำเกิ่ง ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามครับผม สวัสดีครับ